เหมืองมัตสึโอะความลับที่ถูกฝัง คุณเคยได้ยินเรื่องราวของเมืองที่หายไปจากแผนที่หรือไม่เรื่องราวที่เราจะเล่าต่อไปนี้อาจทำให้คุณขนลุก เหมืองมัตสึโอะเมืองที่เคยรุ่งเรืองด้วยแร่กำมะถัน บัดนี้เหลือเพียงซากปรักหักพังที่ถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาว่ากันว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่น่ากลัวซ่อนอยู่ใต้ดิน มีข่าวลือว่าคนงานที่นี่พบเจอกับสิ่งลี้ลับ เสียงกระซิบที่ไม่มีใครได้ยิน และเงาที่เคลื่อนไหวในความมืดพวกเขาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ทำไมเมืองทั้งเมืองถึงถูกทิ้งร้าง รัฐบาลญี่ปุ่นปิดบังอะไรไว้ มีทฤษฎีมากมาย ตั้งแต่การทดลองลับไปจนถึงคำสาปโบราณ บางคนเชื่อว่าวิญญาณของคนงานที่เสียชีวิตยังคงวงเวียนอยู่ที่นี่ คอยปกป้องความลับของเหมืองจากคนภายนอก ถ้าคุณอยากรู้ความจริง เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเดินทางที่น่าสะพรึงกลัวกดติดตามเพื่อรอชมตอนต่อไปที่เราจะเจาะลึกเข้าไปในเหมืองมัตสึโอะอย่าลืมกดไลค์และแชร์เรื่องราวนี้ให้เพื่อนของคุณได้รู้ ใครจะกล้าไปสำรวจด้วยกันบ้าง